สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอน พระธาตุต่างๆในประเทศไทย 1. พระธาตุเรณูนคร นครพนม พ.ศ. 2461 2. พระธาตุพระพุทธบาทบัวบก อุดรราชธานี พ.ศ. 2463 3. พระธาตุพนมใหม่ นครพนม 2518 4. พระธาตุศรีบุญญานุรักษ์ สกลนคร 5. พระธาตุศรีเชียงขวัญ ร้อยเอ็ด พ.ศ. 2476 6. วัดกลางเมืองชัยบุรี นครพนม พ.ศ. 2479 7. พระธาตุท่าอุเทน นครพนม 2454 8. วัดพระธาตุโนนตาล นครพนม 2486 9. พระธาตุนคร นครพนม 2462 10. วัดใหญ่เทพนิมิตร อยุธยา